สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอฝนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็มารีวิวเอ่อฟันที่ฝนทำนะคะ เอ่อรอบนี้คือรอบที่สาม กับการเปลี่ยนเชน เอ้ยเปลี่ยน เปลี่ยนสี bracket ก็คือการปรับครั้งที่สาม แต่ว่ายังไม่ได้ติดข้างล่างเลย ตอนแรกกะว่าติดข้างล่างก่อนแล้วค่อยมาแบบอัดคลิปลง แต่ว่าคุณหมอบอกว่าเดือนหน้าฝนก็เลย เอ่อเอาความเปลี่ยนแปลงมาให้พี่ๆดูก่อนนะคะ ปกติ ฝนจะใส่เชนแค่สองซี่นี้ สองซี่นี้ เพื่อจะให้มันชิดกัน แต่ว่ารอบนี้คุณหมอใส่ซี่นี้ด้วย เป็นสามซี่ คุณหมอบอกว่า เอ่อ มันจะชิดกว่านี้ ถ้ารอบที่แล้ว bracket ไม่หลุด <laughs> รอบที่แล้ว bracket หลุดนะคะ คือคุณหมอดึงโหดมากจนแบบ bracket หลุดอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกันหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ผลว่าคุณหมอดึงแรงมาก ดึงแบบดึงโหด ก็เหมือนรอบนี้เหมือนกัน ก็ใส่สามซี่ ดึงสามซี่ให้มันน่าจะให้แบบมันเข้ามาชิดกันเร็ว เพราะว่าเดือนหน้าคุณหมอจะติดข้างล่าง จะติดข้างล่างให้ ก็นานเหมือนกันนะกว่าจะติดข้างล่าง แล้วก็ฟันก็ยังไม่ชิดกัน ก็รอดู รอติดตามเหมือนกันค่ะ ว่ามันเข้าแล้วมันจะเป็นยังไงค่ะ อ๋อ แล้วก็มีพี่ๆถาม เอ่อ เรื่องคลินิกเข้ามานะคะ คลินิกของฝนจะอยู่ซอยศรีด่าน เส้นศรีนครินทร์ แต่ฝนไม่แน่ใจว่ามันเป็นศรีด่านเท่าไหร่ แต่ฝั่งตรงข้ามอ่ะจะเป็นซอยวัดด่าน ซอยวัดด่านสำโรง ก่อนจะถึงแยกเทพารักษ์อะค่ะ อ่า คลินิกจะอยู่ คลินิกจะอยู่ติดถนนใหญ่เลย ก่อนถึงแยกเทพารักษ์ อยู่ซอยศรีด่าน เลย เลยแบริ่งไปอีก ตรงเส้นศรีนครินทร์นะคะ เดี๋ยวฝนจะขึ้นเพจไว้ให้ ให้ว่าคลินิกไหน เพราะพี่ก็ถามมาเยอะเหมือนกันว่าชื่อคลินิกอะไร ก็เป็นคลินิกสมายออร่านะคะ สมายออร่าคลินิก ก็เป็นคลินิกใหญ่อยู่ เป็นตึกสูงๆเลย ติดถนนใหญ่ ติดถนนเส้นศรีนครินทร์เลย เลยห้างแจ๊สไปอีกอะค่ะ เลยห้างแจ๊สไป ใช่ๆ เลยห้างแจ๊สไป เส้นศรีนครินทร์ค่ะ แล้วก็ ถามว่า ฝนทำแพงไหม เพราะว่าเป็นเคส เป็นเคสแบบ เป็นเคสไม่ปกติก็ ทำแพงไหม ของฝนมีตัดเหงือก ตัดเหงือกแล้วก็ อุดฟัน อุดฟันข้างหน้า มันก็เลย มันก็เลยดูเหมือนแบบ แพงกว่าของพี่คนอื่น ถ้าไม่มีปัญหานี้ก็ฝนก็ว่าน่าจะปกตินะ น่าจะทำปกติ เพราะคุณหมอก็ไม่ได้คิดอะไรเพิ่ม ราคาเหมือนคนจัดปกติเลย แค่ของฝนมีตัดเหงือกกับเติมฟัน แค่นั้นเอง แล้วก็อุดฟันก็ปกติ อุดฟันถอนฟันปกติ อุด อุดฟันของฝนจะด้านละสี่ร้อย ฝนว่าถูกนะ ด้านละสี่ร้อย แล้วก็ถอนฟันก็เริ่มต้นที่หกร้อย แต่ว่าของฝนจะอุดฟันเยอะหน่อย อุดฟันทั้งปากนี่ก็หมดไปประมาณเกือบหมื่น แล้วก็ ตัดเหงือกเติมฟันอีก ก็ตอนนี้ก็จ่ายไปแล้วอ่ะ สองหมื่นนิดๆ เพราะว่าของฝนก็มีปัญหาเรื่อง เรื่องเหงือกกับเรื่องฟันที่มันเล็ก ก็จะประมาณสองหมื่น แต่ถ้าของพี่ ของพี่ๆท่านอื่นไม่มีปัญหาเรื่องฟันนี้ก็ น่าจะไม่มีปัญหาอะไร ค่ะ ถ้าเป็นของพี่ๆท่านอื่น ถ้าไม่มีปัญหา ถ้าไม่ ไม่มีปัญหาฟันเหมือนฝนก็น่าจะจัดปกตินะคะ เพราะว่าไม่เขาไม่ได้คิดราคาเพิ่มไปจากเดิม ก็จะประมาณนี้ ฝนก็ว่าถูกอยู่นะ เพราะว่าเห็นพี่ๆคนที่แบบเขามาเล่าให้ฟังที่เป็นเหมือนกันกับฝนก็บอกว่า เออ ราคาแบบคิดรวมๆแล้วห้าหมื่นหกหมื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ของฝนก็ราคาปกติ ไม่ ไม่ ไม่ได้คิดเพิ่มถึงขนาด ห้าหมื่นหกหมื่น ก็อยู่ประมาณที่ แต่ การจัดฟันนะคะ อยู่ประมาณที่ประมาณหมื่นกว่าสองหมื่น เพราะว่าคุณหมอวางแผนว่าสองปี สองปีจัดเสร็จ ยี่สิบสี่เดือน สองปีปะ ยี่สิบสี่เดือน จัดเสร็จ ก็รอดูติดตามตอนต่อไปนะคะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้ก็คือรอดูฟันก็รู้สึกว่าช่องว่างที่มันห่างกันก็ รู้สึกว่าแคบขึ้น พี่ๆว่าไงอ่ะ แต่ฝนว่ามันก็รู้สึกว่าจะชิดกันกว่าเดิม เพราะดูจากฟันที่ห่าง ดูจากช่องฟันที่ห่างก็ถ้าฟันห่างก็แสดงว่าตรงนี้ก็เริ่มชิดกัน ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า <laughs> ก็จะประมาณนี้ สำหรับพี่ๆที่หาคลินิกอยู่นะคะ ที่แบบ เออ ที่ฝน คลินิกที่ฝนทำอาจจะอยู่ใกล้บ้านพี่เกินไป แล้วก็หาแถวๆบ้านพี่ ก็อย่าท้อนะคะ หา หาเรื่อยๆ ถ้าพี่อยากทำแบบจัดฟันไปด้วย เพราะว่ามี มีพี่พี่ที่อยู่ในเพจก็ถามฝนเหมือนกัน พี่เขาก็จัดฟัน ก็จัดฟันก็ ก็หลายคนอยู่แล้ว แล้วก็ใส่ฟันปลอมไปด้วย หรือว่า พอจัดเสร็จแล้วก็ได้ใส่สะพานฟันอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็มี ก็แล้ว ก็แค่คล้ายแบบว่า แล้วแต่ความสมัครใจว่า เราชอบแบบไหน แต่ฝนอะชอบอยากได้ฟันตัวเอง ก็เลยไม่ให้หมอใส่อะไร <laughs> ก็เลยหล่อๆแบบนี้ <laughs> หล่อๆแบบนี้ไปก่อน ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ พี่ๆที่กำลังตามหาคลินิกอยู่ เอ่อหาหาจนกว่าจะเจอนะคะ เราเหมือนแบบหาช้างเผือกในป่าใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็หายากนิดนึงเพราะว่าส่วนมากคุณหมอจะไม่รับเคส พี่ๆหลายคนก็ทักมาถามฝนเหมือนกันก็บอกเออฝนก็หาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะพี่ๆก็อย่าท้อนะคะไปหลายๆคลินิกดูค่ะ สู้ๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะพี่ๆที่ติดตามพี่ๆที่กดไลค์แล้วก็พี่ที่ เอ่อแวะเข้ามาชมคลิปของฝนนะคะฝนก็ขอฝากติดตามไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณมากนะคะ วันนี้ฝนก็ขอลาก่อนนะคะบ๊ายบาย